สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่หัดถักโครเชต์กับหยกวันที่สี่นะคะ ในวันนี้เราจะมาทำการถักสัญลักษณ์โครเชต์พื้นฐานตัว T กันนะคะ หยกขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องโครเชต์บาย Ramon ของหยกไว้ด้วยนะคะ เพื่อทุกท่านจะได้เรียนรู้การถักโครเชต์ไปด้วยกันอย่างต่อเนื่องค่ะ ในการถัก T ค่ะ หรือพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ควักธรรมดานะคะ หรือ เอช ดี ซี นะคะ Half double crochet เดี๋ยวขอเขียนแพทเทิร์นให้ดูนะคะ วันนี้เราก็จะทำการขึ้นโซ่เช่นเดียวกันนะคะ เราต้องการทำ T ทั้งหมด ห้า แถวด้วยกันนะคะ T ถัก T ห้า แถวนะคะ แถวละ สิบ ที โซ่ขึ้นต้นจะเป็นแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เราจะมี T สิบ ที นะคะ โดยถักโซ่ขึ้นต้น สอง โซ่ค่ะ หนึ่ง สอง นั่นหมายความว่าเราจะถักโซ่ขึ้นต้นทั้งหมด สิบสอง โซ่นะคะ แล้วเราจะทำ T ในหลักแรกของโซ่ที่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้เราจะทำ T ตัวที่หนึ่งของแถวที่หนึ่งนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้คือแถวที่หนึ่งแล้วนะคะ มี T ทั้งหมด สิบ ที หลังจากที่เราจบแถวที่หนึ่งแล้วค่ะ เราจะขึ้นแถวที่สองนะคะ เราก็จะทำการถักโซ่ขึ้นต้นค่ะ สอง โซ่ หนึ่ง สอง แล้วเราจะถัก T ลงไปนะคะ ที่หลักแรก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้ได้แถวที่สองแล้วนะคะ ก่อนขึ้นแถวที่สาม เราจะถักโซ่ สอง โซ่ เป็นโซ่ขึ้นต้นนะคะ แล้วเราก็จะถัก T ลงไปทั้งหมด สิบ ที นี่คือแถวที่สามนะคะ แต่ละแถวก็จะมี สิบ ที นะคะ เราจะทำทั้งหมด ห้า แถวนะ แพทเทิร์นจะเป็นแบบนี้นะคะ แถวที่หนึ่ง แถวที่สอง แถวที่สาม แถวที่สี่ และแถวที่ห้า ในการขึ้นแถวแต่ละแถวจะมีโซ่ขึ้นต้น สองหลักแบบนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มถักกันนะคะ หยกจะใช้เข็มโครเชต์ที่ขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรนะคะ ตัวไหมพรมจะเป็นสีพายหรือคัตตอนนะคะ วันนี้ใช้สีเหลืองนะ สีสวยดี ทำปมเริ่มต้นก่อนนะคะ หยกได้สอนทำปมเริ่มต้นไปแล้วนะคะ ในคลิปของวันที่สองนะคะ ลองเข้าไปดูนะ การจับเข็มโครเชต์ การวางไหมพรมบนมือนะคะ อธิบายไปแล้ว แล้วก็ของการถักโซ่ขึ้นต้นนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะถักตัว T กันนะคะ จากที่เราได้คุยกันเรื่องแพทเทิร์นมาสักครู่แล้วว่าเราจะทำโซ่ทั้งหมด สิบสอง โซ่นะคะ ไปค่ะ พันหัวเข็มค่ะ ลอดห่วงออกมา โซ่ที่หนึ่ง พันหัวเข็ม โซ่ที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เรามาดูโซ่กันนะคะ นี่คือโซ่เริ่มต้น ที่เราจะทำการถักทีนะคะ มีทั้งหมด สิบสอง โซ่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเรื่องของการดูช่องโซ่นะคะ โซ่ที่หนึ่ง โซ่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง โซ่ เราจะขึ้นทีตัวแรกโดยมีโซ่ขึ้นต้น หนึ่ง สอง เราจะถักทีตัวแรกโดยการแทงหัวเข็ม ลงไปที่ ตรงนี้โซ่ที่สามนะคะ เป็นหลักที่หนึ่ง หลักที่สอง ทีหลักที่สาม หลักที่สี่ ไล่ไปแบบนี้นะคะ โซ่หนึ่ง โซ่สอง ลงทีที่โซ่ที่สามตรงนี้เราจะหัวเข็มลงไปตรงนี้นะคะ แต่เราจะทำการเกี่ยวไหมพรมก่อนค่ะ มีสองห่วงอยู่ที่เข็มโครเชต์ของเรานะคะ เราจะแทงหัวเข็มลงไปที่โซ่ช่องที่สามนะคะ หลังจากแทงหัวเข็มลงไปแล้ว เราจะมีห่วงอยู่ที่สามห่วงในเข็มโครเชต์นะคะ เกี่ยวไหมพรมค่ะ แล้วเราจะดึงลอดห่วงออกมาแค่ห่วงเดียวตรงนี้นะคะ จะไม่ดึงลอดทั้งหมดสามห่วงนะคะ ดึงลอดเข้ามาออกมาหนึ่งห่วง ตอนนี้เราได้สามห่วงอยู่ในในเข็มโครเชต์แล้วนะคะ หลังจากนั้นทำการเกี่ยวไหมพรมค่ะ เราจะทำการดึงเกี่ยวไหมพรมลอดห่วงออกทั้งหมดทั้งสามห่วงเลยนะคะ ได้แล้วค่ะ T ตัวที่หนึ่งของแถวที่หนึ่ง นะคะ หน้าตา T เขาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เขาจะมีความสูงมากกว่าการถัก X ขึ้นมานะคะ เพราะเรามีการพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ตรงนี้คือหลักแรก T หลักแรก ตรงนี้คือโซ่ขึ้นต้นสองโซ่ นะคะ ทีหลักที่สองค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งค่ะ แทงหัวเข็มลงไปที่โซ่ช่องถัดไปนะคะ มีสามห่วงอยู่ในเข็มโครเชต์ค่ะ ทำการเกี่ยวไหมพรมค่ะ และดึงลอดห่วงออกมาหนึ่งห่วง มีสามห่วงอยู่ที่เข็มโครเชต์นะคะ เกี่ยวไหมพรมอีกครั้งค่ะ ดึงลอดออกทั้งหมดสามห่วง เราได้ทีหลักที่สองแล้วนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ โซ่ที่เรามีนะคะ เราจะได้ทีสิบหลักนะคะ ทำไปพร้อมๆกันนะคะ พันหัวเข็มค่ะ แทงลงไปที่โซ่แบบนี้นะคะ เกี่ยวไหมพรมค่ะ ดึงลอดห่วงออกมา การที่เราดึงลอดห่วงออกมาได้ง่ายๆ เราจะมีนิ้วกลางกับนิ้วโป้งตัวนี้ ที่หยกได้เคยอธิบายไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ว่าเราต้องมีการจับชิ้นงานเอาไว้นะคะ เราจะมีการดึงเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้เกิดช่องว่างในการเกี่ยว ไหมพรมออกลอดห่วงมาได้ง่ายๆนะคะ เกี่ยวไหมพรมค่ะ ดึงลอดห่วง พันไหมพรมค่ะ แทงเข้าโซ่ที่หลักถัดไปนะคะ เกี่ยวไหมพรมอีกครั้ง ดึงลอดห่วงออกมา เกี่ยวไหมพรมค่ะ ดึงลอดห่วง เกี่ยวไหมพรมค่ะ แทงลงไป เรามานับกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราถักมาแล้วทั้งหมดห้าหลักนะคะ แสดงว่าเรายังเหลือโซ่อีกห้าหลักให้เราถักทีนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แสดงว่าเราถักถูกนะคะ ถักต่อจนครบแถวที่หนึ่งเลยนะคะ เกี่ยวไหมพรม แทงเข็ม เกี่ยวไหมพรม ดึงไหมพรมออกมาค่ะ ดึงลอดสามห่วง เกี่ยวไหมพรม แทงเกี่ยวไหมพรม ดึงลอดออกมาค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปแรก คลิปสอง คลิปสาม ย้อนกลับไปดูได้นะคะ หยกทำเป็น playlist เอาไว้สำหรับมือใหม่หัดถักโครเชต์ครั้งแรกนะคะสำหรับผู้เริ่มต้นครั้งแรกเลยนะคะ หยกอธิบายไว้ค่อนข้างละเอียดและก็ชัดเจนนะ หยกคิดว่าสามารถทำตามกันได้ง่ายๆนะคะ สามารถเขียนคอมเมนต์ทักทายพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์การถักโครเชต์กันได้นะคะ เกี่ยวไหมพรมหลักสุดท้ายแล้วนะ ดึงลอดห่วงออกมาค่ะ ได้แล้วค่ะแถวที่หนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้คือหน้าตาของการถัก T นะคะ เขาจะมีขนาดความสูงของแถวมากกว่าการถัก X นะคะ นับกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ได้ครบแล้วนะคะ เราจะขึ้นแถวที่สองนะคะ เดี๋ยวออกแพทเทิร์นให้ดู จากที่เรา อันนี้เราเริ่มต้นแล้วนะคะ โซ่ทั้งหมด สิบสอง โซ่ในแถวแรก แล้วเราถัก T ทั้งหมด สิบ ที ลงไปในแถวที่หนึ่ง ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นแถวที่สอง เราต้องทำการขึ้นโซ่สองโซ่นะคะ เราก็จะถัก T ต่อมาได้ สิบ ที สิบ หลักนะคะ ทำการถักโซ่สองโซ่นะคะ เกี่ยวไหมพรมค่ะ ดึงลอดห่วงออกมาค่ะ เกี่ยวไหมพรม ดึงลอดห่วงออกมา ตอนนี้เราได้สองโซ่แล้วนะคะ เป็นโซ่ขึ้นต้นนะคะ หนึ่ง สอง แล้วเราจะทำการ ถักทีลงที่หลักแรกของแถวที่หนึ่งตรงนี้นะคะ เกี่ยวไหมพรมค่ะ แทงไหมพรมลงไป เราจะไม่ได้แทง ขาเดียวนะคะ เราจะไม่ได้แทงลงไปแบบนี้นะ หรือว่าเราจะไม่ได้เกี่ยว แบบนี้นะคะ เราจะแทงเข็มโครเชต์ลงไป ทั้งแบบนี้เลย นี่คือการแทง ที่ถูกต้องนะคะ แทงเข็มโครเชต์ลงไปแบบนี้นะ เราจะเห็นเป็นตัวโซ่ตรงนี้นะคะ ในแถวที่สองนะ เกี่ยวไหมพรมค่ะ ดึงลอดออกหนึ่งห่วง เกี่ยวไหมพรมอีกครั้ง ดึงลอดออกทั้งสามห่วง ได้แล้วค่ะ ทีหลักที่หนึ่งในแถวที่สอง นะคะ คือตรงนี้ อันนี้คือโซ่ที่เราถักขึ้นต้นมาเมื่อสักครู่นี้ ไปต่อค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในแถวที่สองนะคะ แล้วกำลังจะถักทีหลักที่สองของแถวที่สองค่ะ ช่องตรงนี้คือเราถักไปแล้ว ช่องตรงนี้คือโซ่ถัดไป เราจะไม่แทงหัวเข็มขึ้นไปแบบนี้นะคะ หรือไม่แทงหัวเข็ม เกี่ยวไปแบบนี้ ถ้าทำแบบนี้จะเป็นการถักสัญลักษณ์โครเชต์ ตัวอื่นนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะถักทีนะคะ เราจะถัก พันหัวเข็มแล้วแทงหัวเข็มลงไปแบบนี้นะคะ จะมีสามห่วงอยู่ที่เข็มโครเชต์ของเราในลักษณะแบบนี้นะคะ เกี่ยวไหมพรมค่ะ ดึงลอดห่วงออกมา ได้สามห่วงที่เข็มโครเชต์เกี่ยวไหมพรม ดึงลอดห่วงออกมา ได้ทีในหลักที่สองแล้วนะคะ ฝึกทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ฝึกการปล่อยเข็ม เอ่อ ฝึกการจับเข็มโครเชต์นะคะ แล้วก็การปล่อยไหมพรมออกจากมือนะคะ ค่อยๆให้ไหมพรมออกมาอย่างเป็นธรรมชาติตามการ ควักของ เข็มโครเชต์ของเราแบบนี้นะคะ และประคองชิ้นงานทำงานประสานกันของมือทั้งสองข้างนะคะ เพื่อให้เกิดลายที่สวยงามนะคะ แล้วก็ไม่แน่นจนเกินไปหรือไม่หลวมจนเกินไปตามที่หยกได้อธิบายไปในคลิปที่วันที่สองวันที่สามแล้วนะคะ ลองย้อนกลับไปดูคลิปกันได้นะคะ ดูค่ะ ตอนนี้เราถักมาทั้งหมดกี่หลักแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถักมาแล้วห้าหลักนะคะ แสดงว่าเรายังเหลืออีกห้าหลักที่เราต้องถักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถึงตรงนี้เลยนะคะ ไปต่อด้วยกันจนครบแถวนะคะ เข็มโครเชต์ใครมีเบอร์อะไรอยู่ก็ลองถักดูนะคะ จะเล็กกว่านี้ก็ได้นะ เล็กกว่านี้ก็คือ สองจุดห้า มิลได้นะคะ หรือ สาม มิลลิเมตรก็ได้นะคะ เพราะว่าไหมพรมคัตตอนสี่พายค่ะ สามารถใช้ได้กับเข็มเล็กก็ใช้ได้นะคะ เข็มใหญ่กว่านี้ก็ใช้ได้ค่ะ แต่ว่าชิ้นงานจะมีความหลวมมากกว่า แต่สำหรับมือใหม่หัดถักโครเชต์นะคะ หยกแนะนำให้ใช้เข็มขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรนะคะ ดูนะ ถ้าเราถักมาถึงตรงนี้แล้วเราไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ เราถักต่อไหม เราจะสังเกตชิ้นงานของเราว่าเขามีความเหลื่อมกันอยู่ แล้วเราก็ลองนับชิ้นงานของเราดูก็ได้ค่ะ เราต้องการ T สิบ T ทั้งหมด สิบ หลักในแถวที่สองนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แสดงว่าเราต้องถักอีกหลักหนึ่งลงไปที่โซ่ช่องสุดท้ายตรงนี้นะคะ พันหัวเข็มค่ะ แทงหัวเข็มลงไป เกี่ยวไหมพรมลอดหนึ่งห่วง เกี่ยวไหมพรมลอดสามห่วง ได้แล้วนะคะ แถวที่สอง เราได้ทีทั้งหมดสองแถวแล้วนะคะ แถวละสิบหลัก เราจะทำอย่างนี้ทั้งหมดห้าแถวนะคะ ก่อนขึ้นแถวต่อไปค่ะ ขึ้นโซ่สองโซ่นะคะ เกี่ยวไหมพรมค่ะ ดึงลอดห่วง โซ่ที่หนึ่ง เกี่ยวไหมพรม ดึงลอดห่วง โซ่ที่สอง เกี่ยวไหมพรมอีกครั้ง เกี่ยวไหมพรมอีกครั้ง แทงลงไปที่โซ่ที่สามนะคะ จะเป็นหลักที่หนึ่งของแถวที่สามนะคะ เกี่ยวไหมพรมลอดหนึ่งห่วง เกี่ยวไหมพรมลอดสามห่วงค่ะ ทำแบบนี้ไปจนครบห้าแถวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าจะมีหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ ดูค่ะ อันนี้คือผลงานนะคะ เดี๋ยวเราลองนับแถวกันนะ อันนี้คือการถักทีนะคะ แถวละสิบที ทั้งหมดห้าแถวนะคะ ดูความห่างของช่องของแต่ละช่องนะคะ นี่คือแถวที่หนึ่งค่ะ แถวที่สอง แถวที่สาม แถวที่สี่ แถวที่ห้านะคะ ลองกลับชิ้นงานดูนะคะ แถวที่หนึ่ง แถวที่สอง แถวที่สาม แถวที่สี่ แถวที่ห้า ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ นี่คือการถัก T นะ ตามแพทเทิร์นที่เราเขียนกันเอาไว้แบบนี้นะคะ โอ้ย นี่เลย ขึ้นโซ่ ทั้งหมด สิบสอง โซ่ และถัก T ทั้งหมด ห้า แถวนะคะ ได้ออกมาประมาณนี้แล้ว เดี๋ยวลองดูนะว่ามีความกว้างได้ที่เท่าไหร่นะคะ T สิบหลักนะคะ ในแถวแรก ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้า เซนครึ่งนะคะ ทำทั้งหมด ห้า แถว อยู่ที่ประมาณ สาม เซนครึ่งค่ะ ใครจะได้เล็กกว่านี้หรือใหญ่กว่านี้ขึ้นอยู่กับขนาดของเข็มโครเชต์แล้วก็ขนาดของไหมพรมที่ใช้ แล้วก็น้ำหนักมือที่ถักลงไปนะคะ ได้แล้วนะ ใครถักได้อย่างไรหรือว่ามีคอมเมนต์อะไรสามารถทักทายพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ หรือว่าจะส่งผลงานที่ลองหัดถักดูแล้วให้หยกดูได้ที่ Facebook นะคะ ชื่อเดียวกันกับชื่อช่องเลยนะ โครเชต์บายละมนนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปค่ะ หยกจะมาสอนการถักตัว F นะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้หยกด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะ เพราะไอเดียดีๆเกิดขึ้นได้ในทุกวันค่ะ แล้วพบกันในคลิปถัดไปค่ะกับการถัก F นะ แล้วพบกันค่ะ